สวัสดีครับ เราก็มาดู คนป่วยนะครับ พี่บัว ป่วยเป็นเฮอร์ปีสชนิดลำไส้ หมอให้กินยาแล้วใช่ไหมหมอ
กินครับแต่เช้าเลย
จังเม็ดวะ
หาแผงหาแผงยาวหลายเม็ดเลย
5 แผงยาวแล้วโนกินเหมือนกัน
โน่กินน้ำกันบ่
โอ้โห5 แผงเหมือนกัน
บ่ครับโน่นอนน้อยกว่า
อ๋อแล้ว ใช้อะไรป้อนกล้วยเหรอ
กล้วยครับกล้วยครับผม ก็กินอยู่นะครับผมกินหมดเลย
แล้ว ขี้มีเลือดมีเมือกมีอะไรไหม
ไม่มีปกติ
ไม่มีปกติ ดูแล้วเราประเมินดูเขาเป็นยังไงบ้าง
ว่าเหมือนเดิมเลยครับ ปกติ
ปกติ เดี๋ยวนี้เจาะเลือดอีก2แลบนะครับ ไม่ต้องเป็นทำอะไรแล้ววันนี้ มันเกิดแซมหัวก็ไม่ได้ไปครับต้อง นอนดูช้างเมื่อคืนคุณนอนไหนเมื่อคืน
ที่แรกนอนนี่ครับฝนไล่ครับ
แต่ตอนแรกตอนไหนนะ
มุมนี้ครับ
แล้วทำไมไม่ไปนอนนู่นนะเขามีที่ให้นอนไม่นอน
สายไฟก็กลัวปลั๊กไฟปลั๊กอะไร
อ๋อ
นอนดูช้าง
แล้วก็ไปนอนต่ออีก
ลงมามุมนี้ครับ
มุมนี้
แล้วก็ไล่มาอีกฝนมานี่ก็ไปนู่นแล้ว
โอ้
อัดกันอยู่นู่นเลย กลัวเขายืดถึงสายไฟ
แล้วถึงไหมดูไปแล้ว หมอบอกว่าทำเรื่องนะ
ถึงครับ
ทำเรื่องให้แบบ เอาออก ก็เอาคงจะออกอีกสักวันสองวันนี่นะครับ เพราะว่า ปลั๊กไฟเยอะเหลือเกิน
ถ้าไม่ปลั๊กไฟก็ก๊อกน้ำนะครับเอาอย่างเดียวเลยครับ
อันนี้เขาถอดทิ้งเลย มันแตกเขาถอดทิ้งเลย หิวหิววันวันหิวหิวหิว
เดี๋ยวรอย่าก่อนย่ามา
อ้นอาบน้ำบ่
แม่ครับ กลับบ้าน
เอ๊ะไม่กลับบ้านบ่
กลับในฟอร์ต่าง
เย้ เย้ให้ดูโนทำอะไร
อันนี้กันครับว่า บนหลังฟอจังสี่วนเอาเลย ยื้อหาต่อสายไฟ บ่เสานี่ครับวนมาเสาผี
อันนี้มันก็ไม่ถึงหรอกครับแต่ว่าเราก็นั่งเฝ้าไว้นะ โนทำอะไรมันวะ แต่ว่าถ่ายไม่มีมูกไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีเลือดใช่ไหม
ไม่มีครับปกติครับ
วีแซมขี้9 กิโลหัว
อืม
ปกไงเลยวะ เพราะว่าอยู่ทำไมมันไม่หายอีกที
โล่งแล้วนี่
มันมีทั้งหมด3ก้อนนะก้อนแรก5 กิโลไม่6 กิโล ก้อนที่2 6 กิโลไป แต่ว่าก้อนสุดท้ายนี่คือแบบว่า9 กิโลอ่ะ แล้วมันจะมีไอ้รอยที่ว่ามันเป็นหญ้าที่เราให้วันนั้นไหม มันยังออกไม่หมดอ่ะ แต่ว่ามันใหญ่เนาะมันเลยเดินทางมาช้า ต้องเก็บไว้เป็นที่ระทึกนะครับเอามาทำกระดาษ ขี้ช้างรุ่น ทำจะเป็นสติกเกอร์รุ่นขี้แซม9 กิโล
ขึ้นนะมัดนี้ยังเอาไปนะเขา
ไปห้ามสูบบุหรี่นะ
ขนาดใส่เสียเลย
<laughs> ลอยป้ายออกห้ามสูบบุหรี่ครับ
ตัดแล้วมาได้กันแล้ว คุ้มดึงอยู่หั่นน่ะ
แต่เมื่อคืนฝนตกแรงจริง ถือแบบแรงนั่นแหละ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยอ้วน อื้อหัวตัวมันถึงใหญ่บุหัว
นี่
ใหญ่แห้งแล้วสึบเบ้อ คือจะกล้าจับวัฒนี่หัว มันตัวที่ย่างผ่านได้เลยวะ
เห็นไหม
โซดาไอโซดาเจน2วะ โนบอกรับกรรมกับบัวเลยวะ นี่ไม่หัว อยากได้แบบนี้ไหม ดูใส่เขามีขายเหรอวะ
เนี่ย
ไอ้สแตนเลสนี่ไหม ต้องถามโรงพยาบาลแล้วเขาสั่งตีที่ไหนครับเผื่อได้สั่งบ้าง ไม่ต้องใช้เป็นอะไรนะ ไอ้เหล็กไหมเหล็กมันก็สนิม เอ้ยหัวเชิดดีวะ รอจุงเบย โครงการเห็นว่าเขาจะทำ ที่กั้นคอกผมก็ไม่ทราบว่า มันคือที่กั้นคอกอะไร อาลีไม่มาเยี่ยมหัวอาลี
มาแล้วครับวันนี้
วันไหน
เมื่อวานก่อน
อ๋อมันนี่นะที่โรงพยาบาลนี่นะ
เขาเอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยน
แต่คุณไม่ไปนอนในห้องกับอาลี
ทำอะไรไอ้ฟอส
เฝ้าช้าง แต่พี่ว่า มันใหญ่เนาะ เราทำโรงช้างเหมือนแบบนี้บ้างไหมหัว อาการดีขึ้นนะครับ วันนี้หมอจะเจาะเลือดแล้วก็ส่งผลเลือด ถ้าอาการดีเงินก็คงจะกลับบ้าน นะครับ ก็กินยาทุกๆชั่วโมงกี่ชั่วโมง4วะ
เช้าเย็น
อ๋อ
ครั้งละห้า
ก็ตามวินิจฉัยของคุณหมอ กินไปกินมาเบื่อยาเลยเนี่ยฉลาดด้วยเนี่ย แต่ปล่อยข้างนอกก็ไม่ได้นะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยว ร่างกายปรับสภาพไม่ทันนะครับ แล้วก็จะ มีปัญหาตามมาอีก โอเคนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวถ่ายโน้ตดูต่อนะครับ